เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ ประจำช่วงวันที่ 11-20 พฤศจิกายนนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ part คนโสดค่ะ ชาวธาตุไฟ ไปเป็นยังไงสถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะ2ดาบ1ถ้วย9ถ้วย ควีนเหรียญ5ถ้วย โอเค จะมีอิทธิพลนะคะ ของชาวธาตุดินเข้ามา หรืออาจจะ dealing คนเก่าหรือคนใหม่ที่เข้ามาเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ต่อเพศเดียวกันด้วยนะคะ อาจจะมีเพศเดียวกันเนี่ยเข้ามาจีบมาชอบหรือเข้ามาทักทายนะคะ อยากจะทำความรู้จักกับคุณ แต่ดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีการเปรียบเทียบนะ ในความรู้สึกคนใหม่ที่เข้ามากับความรู้สึกเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ หรือประสบการณ์เก่าๆ เกี่ยวกับความรักในอดีตของคุณ หรือแม้แต่เปรียบเทียบกับคนเก่าว่าเขามีดีกว่าไหมหรือคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึกว่าถ้าคนใหม่เข้ามาคุณอยากให้ดีกว่า คนเก่านะคะ ทุกด้านเลย ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะคะ การเงิน การงานหน้าที่การงานต่างๆ แล้วบางคนยังรู้สึกว่า คนใหม่ที่เข้ามามันทำให้คุณนึกถึงอดีตอะค่ะ ทำให้คุณนึกถึงอดีต นึกถึงคนเก่าๆ แล้วแอบนอยนิดนึง แอบนอยนิดนึงนะคะ ในช่วงของประมาณ 19-20 มันรีมายบางอย่างเกี่ยวกับคนเก่าๆ อาจจะมีบางสิ่งที่คล้ายคลึงกันกับเขา หรือว่าลักษณะการพูดต่างๆเนี่ยมันมีความแบบทำให้คุณนึกถึง อดีตคนนั้น ทีนี้ขอดูคนใหม่ที่เข้ามานะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง Empress 6ถ้วย ตายละ อาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือมีความเป็นเด็ก มีความสดใส มีความแบบว่ามุ้งมิ้งใดๆนะคะ คนใหม่คนนี้ แล้วรู้สึกว่าตัวคนคนนี้เนี่ย เขาจะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ เป็นทรงที่ ดูเหมือนเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเองดู ดูป๊อป ดูเข้าสังคม ภายนอกอาจจะมองว่าเขาดูเป็นคนเจ้าชู้ด้วยซ้ำนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะก็ไม่ได้เจ้าชู้นะไม่ได้เจ้าชู้ ชอบใครก็ชอบคนนั้นนะคะ แล้วดูเหมือนจะเป็นคนโสด โดยไม่ได้มีคนคุยหรือไม่ได้คุยไปเรื่อยไปเปื่อย แล้วดูเขาคนนี้น่าจะชอบคุณมากๆ พอสมควรเลย เอาเรื่องอยู่นะคะ น่าจะมีการ take action เข้ามา ค่อนข้างมากจากฝั่งเขา ตามจีบหรือพยายามคุยนะคะ พยายามคุย พยายามเข้าหาคุณซะมากกว่า โอเค ทีนี้ขอดูความคิดความรู้สึกนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างล่ะ ในถ้วย โอ้เห็นไหม บอกแล้วเขาชอบคุณมาก เห็นปะล่ะ ชอบจริงๆ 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 แล้วแบบ เขามองว่าคุณดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูมีความสุขุม ดูมีความคูล ความนิ่ง ความแบบเนี้ย มีเสน่ห์มากสำหรับเขา เขาชอบมากนะคะ ท้าทาย feel จังเลย <laughs> ท้าทาย feel ของเขาจังเลย อยากทำความรู้จักคุณตกหลุมรัก ยิ่งรู้จักแล้วแบบยิ่งชอบ ยิ่งรู้จักยิ่งได้คุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่ายิ่งชอบ ยิ่งได้ไปส่องไปสืบประวัติของคุณนะ คุณมีความน่าสนใจในตัวเอง ในตัวตนของตัวคุณเองอ่ะ แล้วตัวคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา Tower Chariot บางคนเป็นชาวต่างชาติหรือพบเจอคนคนนี้ผ่านจากการเดินทางก็ได้นะ อาจจะมีการเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วได้บังเอิญเจอคนคนนี้ มองว่าคุณก็ไม่ได้มองเขาเลวร้ายนะ คุณก็มองว่าเขาก็ดูเป็นคนที่มีความจริงใจพอสมควร ไม่ได้ดูร้ายกาจอะไร คุยด้วยก็รู้สึกว่าสบายใจในระดับหนึ่ง คุณเองก็อยากจะปล่อยใจจอยๆไปกับคนนี้นะ แบบว่าไม่อยากให้อดีตหรืออะไรก็แล้วแต่มันมาทำให้คุณแบบปิดกั้นนะ นะคะ แต่อย่างที่บอกเลยว่าบางอย่างเกี่ยวกับคนคนนี้มันรีมายเกี่ยวกับคนเก่า ทำให้คุณนึกถึงบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับคนเก่าแค่นั้น ไม่ได้ ถ้าคุณไม่เก็บมาใส่ใจมากอะ มันจะไม่เป็นอุปสรรคในการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ครั้งนี้เลย เพราะว่าคนคนนี้เขาดูชอบคุณมากเลยนะคะ ดูเป็นฟีลที่จะคลั่งรักคุณในอนาคตด้วยซ้ำนะคะ โอเค ไปต่อ บทสรุปค่ะ คนโสด สี่ดาบ สี่ไม้เท้านะคะ celebrate นะคะ อดีตคืออดีตค่ะ เป็นการพบเจอ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบปึ้งปัง ปุ๊บปั๊บ รับโชคนะคะ ปุ๊บปั๊บรับโชคมาก บังเอิญ โบ๊ะบะ อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นความแบบพึบพับเจออะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่การแบบ เฮ้ย แพลนมาก่อนว่าฉันเตรียมตัวและ ฉันจะดาวน์โหลดแอปนู่นแอปนี่เข้าไปหา มันจะไม่ใช่เป็นความตั้งใจ มันจะไม่ใช่การที่คุณแบบตั้งใจเพื่อที่ได้เจอคนคนนี้ แต่มันจะเป็นการเจอแบบบังเอิญ ไม่ได้คิด ไม่ได้คาดฝัน ไม่ได้อะไรนะคะ แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสไปได้ดีในอนาคตด้วย ขอแค่ว่าอย่าให้อดีตอะ หรือความ ความช้ำใจ ความเสียใจหรือ อะไรที่มันเป็นบทเรียนเก่าๆเรามองให้มันเป็นบทเรียนนะคะ อย่าเอามาเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ เพราะคนคนนี้เขาจะเข้ามาเติมเต็มคุณจริงๆ เป็นความหวังใหม่ นะคะ เป็นความหวังใหม่ เป็นความรักครั้งใหม่ เราจะก้าวไกลไปด้วยกัน Religion Factor โอเค อันนี้ที่ Pay attention to the red flag Religious X นั่นจะหมายถึง สิ่งที่พอคุณนึกถึง คุณคุยกับเขาบุคลิกบางอย่าง คุณรู้สึกว่ามันมีความคล้ายคนเก่า คุณเลยมองว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นแบบเหมือนคนเก่าแน่เลย หรือมันจะอะไรอย่างเงี้ย ที่มันจะเป็นกำแพงให้กับระหว่างคุณและก็คนคนนี้ค่ะ ไพ่เลยบอกว่าให้คุณเนี่ยเคลียร์พลังงานคนเก่าหรือเคลียร์คนเก่าไปเลย บางทีอยากการพูดจังหวะการพูดคำพูดหรือท่าทีคล้ายกันไม่ได้แปลว่าเขาจะมีนิสัยหรือพฤติกรรมที่แบบโอ๊ย เลวร้ายไม่ดีเหมือนคนที่คุณเคยประสบการณ์มาเสมอไปนะคะ1บวก1ไม่ได้แปลว่าเท่ากับ2เสมอไปอะแล้ว Religion Factor ตรงนี้นะคะ คือคุณกับเขาคนนี้น่าจะมีจิตวิญญาณบางอย่างที่ดึงดูดกัน มันคือการเจอกัน ที่คล้ายกับความบังเอิญแต่มันไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ค่ะ นะคะ โอเค ถ้าคนโสดก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ ชาวธาตุไฟมาดูซิสถานการณ์ฝั่งคุณ 8 ดาบเลย 7 เหรียญ 6 ถ้วย บางคนเป็นคนรักเก่าวนกลับมาแล้วอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือบางคนจะเป็น feel แบบคนคุยนี่แหละ แล้วมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ แล้วก็กลับมาเคลียร์ใจคุยกันนะคะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่แน่ใจในตัวเขา คุณยังพะวงในตัวเขา ว่าสิ่งที่กลับมาปรับความเข้าใจหรือปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า มันจะเป็นแบบเดิมไหม เขาจะทำแบบเดิมหรือเปล่า จะทำให้ฉันเสียใจใดๆไหม คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเห็นการปรับเปลี่ยน อยากจะเห็นการปรับปรุง อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ถามว่าฝั่งคุณมีการปรับตัวบางอย่างไหม ปรับจูนบางอย่างไหม ปรับนะ ปรับในที่นี้ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยแบบ จ้ำจี้จ้ำไชหรือเคยแบบว่าอุ๊ยชอบเขามากตามเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังจากเนี้ยนะคะ สักช่วงปลายปลายไตรมาสนี้สัก18 19เนี่ยคุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากไป take action ให้เขาเห็นเยอะ อาจจะมี การคุยอาจจะเปลี่ยนไปอาจจะจากที่แชทหนักขวาก็แบบเอาให้พอดีพอดีจากที่ตอบเร็วทันทีอาจจะช้าสักหน่อยหรืออะไรเงี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากฝั่งของคุณด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากจะเห็นนะคะ เราอยากจะเห็นว่าการกลับมาคุยกันครั้งนี้หรือการเคลียร์จากประเด็นเนี่ย มันมีอะไรเปลี่ยนไหม เขาจะเรียนรู้อะไรไหม เขาจะทำเหมือนเดิมไหม เขาจะอะไรเงี้ย คุณอยาก ได้ความมั่นใจ นะคะ คุณอยากได้ความมั่นใจบางอย่างจากเขา โอเค สถานการณ์ฝั่งเขาเป็นยังไงบ้างคะหนึ่งไม้ 5 เหรียญ ตามง้อมากเลยนะ ฝั่งเขานี่ตามง้อเลยนะคะ หน้าไพ่ ถ้าไม่สลับนะ ถ้าไม่สลับคือง้อฉ่ำคำหอม ดีกว่าชาวธาตุดินเด่นมากเลยนะคะ ธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ตามง้อค่ะ อยากจะเคลียร์ปัญหา อยากจะเคลียร์ อยากจะเคลียร์กันให้ชัดเจน อยากจะเคลียร์กันให้แบบทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ เขาอยากจะให้คุณให้อภัยเขานะคะ อยากจะแก้ไขด้วยประเด็น ไอ้สิ่งที่คุณเริ่มเปลี่ยนนี่แหละ คุณเริ่มเปลี่ยนไป หรือคุณเริ่มสังเกต หรือคุณเริ่มไม่เชิงว่าตีตัวออกห่าง แต่ปรับพฤติกรรมบางอย่าง เขาเห็นนะคะ เขาสังเกตเห็นได้ แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากให้คุณเป็นแบบนั้น เขาก็จะรู้สึกว่า อ่ะ เราต้องเคลียร์ ก็ต้องมีการ ปรับแผน หมายถึงปรับ พฤติกรรมนะคะ พิสูจน์บางสิ่งบางอย่าง ให้คุณได้แบบ ได้เชื่อใจเขาอีกครั้ง ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม หรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ นอยเหมือนกันนะฝั่งเขาเนี่ย รู้สึกว่าครั้งนี้คุณไม่ได้ง่ายๆเลยนะ คุณเหมือนจะเอาจริงเอาจังมากนะคะ ความกลัวความกังวลของคุณมันแสดงออกมาเป็นพลังให้เขาได้ จำนน นะคะ จำนนต่อ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วรู้ว่าจะต้องแก้ไขยังไง แล้วก็ ต้องรักษาความสัมพันธ์ยังไงนะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ มองว่าคุณเป็นคนสนุกสนานน่ะ แต่คนสนุกสนานคนนั้นหายไปไหนแล้ววะ ดูตึงๆจังช่วงหลังๆ เขาชอบคุณนะ ดูเหมือนกับว่าเขาอยากจะ commit เขามีแผนในความคิดของเขาว่าเขาอยากจะ commit เป็นกับคุณนะคะ มีความจริงใจ แล้วเขาก็มองว่าคุณก็เป็นคนที่จริงใจ และค่อนข้างจริงจังกับเขาเช่นเดียวกัน ในครั้งนี้ของการกลับมาหรือในครั้งนี้ของการที่ได้เคลียร์ใจกันเนี่ย มันคือการเคลียร์ใจเพื่อไปต่อ การเคลียร์ใจเพื่อที่จะอัปเกรดความสัมพันธ์ เพื่อที่จะ มีการ commitment เขาไม่ได้มาเล่นเล่นแหลม ถ้าก่อนหน้านี้ดูเหมือนเขาจะเล่นเล่นขำๆหยอกๆ ไม่มีแล้วนะคะ ซีเรียสแล้วนะ เขาเวอร์ชันซีเรียสแล้วนะคะ อยากที่จะปกป้อง อยากที่จะดูแลคุณจริงๆ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดรู้สึกยังไง สองดาบ ไม่จะเชื่อเลย จริงปะ แบบจริงปะ <laughs> อยาก commit จริงๆเหรอ คุณจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่คุณก็ช็อกโลกเหมือนกันนะ ช็อกโลกในที่นี้คือไม่ว่าจะเป็นการคุยคำพูด การ take action บางอย่างที่คุณรู้สึกว่าใช่เหรอ มาเบอร์ไหนเนี่ย เล่นเบอร์ไหนอีกอะไรเงี้ยนะคะ มันทำให้คุณแอบสับสนแล้วก็งงกับความเป็นเขา แต่ชอบไหมก็ชอบนะ ชอบ แต่บางทีก็แอบแบบ เออว่ะ ฉันก็เคยเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มาก่อน ฉันเคยตาม ฉันเคย เหมือนคุณก็เข้าใจอะในช่วงเวลาที่เขาพยายามตามคุณ คุณเข้าใจว่าช่วงเวลาที่คุณตามเขาน่ะ มันรู้สึกยังไง คุณจะเป็นฟีลที่เอาใจเขามาใส่ใจเรามากมากมากขึ้น มากขึ้น โอเค ไปต่อนะคะ ณ บทสรุป ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 1เหรียญค่ะ โอ้โห เป็นการกลับมา เป็นการ เริ่มต้น คล้ายๆว่าเริ่มต้นใหม่แล้วกันเนาะ สำหรับบางคนอย่างที่บอกมันมี2กรณีก็คือคนเก่าเลยอะ คนเก่าที่แบบเลิกกันไปแล้ว 1 เดือนขึ้นไป วนกลับมาเริ่มใหม่ แล้วเป็นการเริ่มใหม่ที่อยากที่จะ commitment มีโอกาสที่จะ commitment ในอนาคตนะคะ และกรณีที่2คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่มีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้ ยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งกันนะคะ ก็คืองอนกันใดๆนะคะ กลับมาปรับความเข้าใจ ก็มีโอกาสที่จะได้มีการ commitment จากนี้ไปนะคะ เป็นพลังมากๆ คุณแสดงพลังของตัวเองออกมา จุดยืนของคุณ boundaries ของคุณต่างๆ มันคือพลังนะคะ แล้วมันทำให้เขาสยบที่คุณน่ะ มันทำให้เขายอมสยบ แล้วความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะทำให้รู้เลยว่า มันมีเคมีที่ผูกพันกันแบบค่อนข้าง strong มากๆ วันนี้ที่รอคอยอ่ะ การที่คุณรอจะ commit รอเขากลับมาหรือใดๆนะคะ มันคุ้มค่าที่จะรอ คือมาแน่ แล้วก็พัฒนาแน่นอนนะคะ ขอให้เชื่อในสิ่งที่คุณลงมือทำกับความสัมพันธ์ คุณทำดี คุณทำสิ่งที่ดี คุณมีความจริงใจเขาเห็นนะคะ นั่นแหละ คือคำตอบ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์คนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักเนาะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณค่ะ 8 ไม้ 10 เหรียญ 5 ถ้วย เดท ว่ามันจะต้องมีการคุยอะไรที่มันซีเรียสกันบางอย่าง การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาคุยกันเรื่องซีเรียสจริงจัง เรื่องของการสร้างครอบครัวหรือการพบปะครอบครัวของคุณ พบปะครอบครัวของเขานะคะ คนรอบข้างคือเกี่ยวข้อง ความสัมพันธ์นี้สถานการณ์ตอนนี้ใน10 วันนี้นะคะ จะมีคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่ไม่ใช่ชู้สาว แต่เป็นการอะไรที่มันจะซีเรียสขึ้น แต่หลังจากการคุยหรือได้ใช้เวลาตรงนี้ค่ะ แอบรู้สึกหน่อยนิดนึงว่าแบบมันจะไปกันได้หรอ เราอาจจะไม่ถูกกับ คนรอบข้างเขาหรือเขาจะไม่ถูกกับคนรอบข้างเรา ซึ่งเรารู้สึกว่าเราจะทำยังไงดี จะไปกันได้จริงๆใช่ไหม กลัวว่าทุกอย่างจะไปไม่ได้แล้วทุกอย่างจะต้องยุติต้องจบ หรือบางคนคุยกันในเรื่องของการแต่งงานมั่นหมาย การมีบุตรก็ได้นะคะ เรารู้สึกว่าอาจจะหน่อยจากสถานการณ์ตรงนั้นที่เกิดขึ้น ทีนี้ฝั่งของเขาล่ะคะเป็นยังไง โอเค Devil The Star เขามองว่าความรักเราสองคนมันไม่ใช่คนสองคนละ มันคือคนหลายคน Devil ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าชู้สาวเสมอไปนะ แต่อาจจะหมายถึงอย่างที่บอกเลยค่ะ บุคคลที่สามอาจจะหมายถึงครอบครัว เพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง ใดๆนะคะ เขาคาดหวังมากๆกับการที่ได้คุยครั้งนี้นะคะ คาดหวังมากๆ กังวลมากๆเหมือนกัน แล้วเขาก็กังวลแทนคุณด้วย ถ้าคุณเป็นฝั่งที่มาเจอกับครอบครัวฝั่งเขานะ เขาค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างมั่นใจในตัวคุณนะ ค่อนข้างมั่นใจและเชื่อใจในตัวคุณ แล้วก็มองว่าทุกอย่างมันน่าจะเป็นไปได้ด้วยดีด้วยซ้ำ แต่เขาเห็นสถานการณ์ของคุณแล้ว ก็เป็นห่วง ค่อนข้างเป็นห่วงพอสมควร เลย นะคะ เป็นห่วงในเรื่องของ ความมั่นคง คือเขารู้สึกว่าโอเคแหละ อย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ใช่แค่ คุณกับเขาอะ มันคือมากกว่านั้น นะคะ ต่อไป เขาคิดว่ารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ในช่วงนี้ High Priestess คุณพยายามรู้สึกอะไรบางอย่าง ไม่ใช่สิ ไม่ใช่พยายาม เขาเรียกว่าคุณรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่คุณพยายามซ่อนมันไว้อะ เขารู้ เขาดูออก คือมองตาแล้วรู้ใจอะ เขาดูออก เขาอยากจะช่วยแก้ไข เขาอยากให้มีอะไรอะ ก็บอกเขา คุยกับเขา อยากให้คุณคุยกับเขา เปิดใจคุยกับเขา เราคุยกันได้ เขาพร้อมที่จะรับฟัง นี่ เขาพร้อมที่จะรับฟัง เขาพร้อมที่จะแบบ อยู่ข้างๆ เคียงข้าง แล้วก็ให้กำลังใจ แต่เขารู้สึกว่าคุณไม่พูด เขารู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจเขาหรือเปล่า คุณถึงไม่สื่อสาร หรืออย่างไร เขาเป็นห่วงความรู้สึกของคุณนะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ The Star Devil กังวลอะ คุณกังวลว่าถ้าหากว่าการเจรจาการพูดคุยการพบปะครั้งนี้มันไม่ work อะ แล้วมีคนอื่นเข้ามาแทนที่มัน คุณก็ไม่อยากที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไปอะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณแคร์เขาคุณรักเขานะ แต่บางอย่าง คุณคาดหวัง ในความสัมพันธ์เยอะ คุณคาดหวังในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ในความสัมพันธ์ค่อนข้างสูงอะ แล้วคุณก็ไม่อยากจะสูญเสีย สิ่งนี้ไป คุณพยายามบอกใบ้ไปในหลายๆครั้งนะ แต่อาจจะเขาอาจจะไม่เก็ตก็ได้ แต่ตรงๆเลยคือเขาอยากให้คุณพูดตรงๆ มีอะไรในใจอยากให้สื่อสารตรงๆนะคะ พูดกันตรงๆ คุยกันตรงๆ ก็จะสบายใจกันมากกว่า นั่นเอง โอเค ต่อไปนะคะ บทสรุปค่ะ โอเค Tower 9ไม้ ควบคุมสถานการณ์ให้ดีนะคะ บางทีอาจจะมีสิ่งที่ทำให้คุณอารมณ์ของคุณนะคะ อารมณ์ความร้อน ความหงุดหงิด คุณต้องคีปดีๆนะคะ ต้องคีปดีๆ ต้อง อาจจะรู้สึกว่า สถานการณ์เนี่ยมันมีอุปสรรคที่มันรับมือได้ยากสำหรับคุณ แล้วคุณอยากจะปลีกวิเวกออกมา อยู่เงียบๆคนเดียว อาจจะไม่อยากที่จะสื่อสารหรือพูดคุยกับคนรัก จากสิ่งที่คุณ หนักอกหนักใจในความสัมพันธ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ อย่างเดียวเลยคือควบคุมในเรื่องของอารมณ์นะคะ แต่ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้นะ เพราะคนรักของคุณอยู่เคียงข้างคุณนะขอให้คุณเชื่อใจเขา สื่อสารกับเขา เขารู้ว่าคุณคู่ควรกับอะไร เขารู้ว่า เขาต้องให้สิ่งไหนกับคุณ ขอแค่คุณสื่อสารให้ดี เท่านั้นเองนะคะ โอเค เขาอยู่เคียงข้างคุณเสมอ คลิปของชาวธาตุไฟก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ